ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่มิวค่ะ
แม่เมียวค่ะวันนี้นะคะแม่เมียวกับพี่มิวจะมารีวิวอะไรกันคะลูก
สกุชชี่ปลาวาฬมิลลี่เวลค่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะพี่หมิวก็ได้มานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้เอามารีวิวกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะแพ็กเกจของมันก็จะเป็นอะไรลูกอธิบายเลย
ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะเป็นเหมือนใสๆนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปปลารูปคลื่น
ใช่อันนี้ขออนุญาตเอาออกมาก่อนนะคะเพราะว่าพี่หมิวจะลองมาบีบเล่นนะคะแล้วก็
โอเค ด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นชื่อของเจ้าตัวสกุชชี่ใช่ไหม
ปลาวาฬ ใช่ค่ะ ชื่อว่ามิลลี่เวลหรือว่าปลาวาฬมิลลี่เวลนะคะ
ใช่ถ้า อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นคำอธิบายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขียนว่า i boom ด้วยนะเห็นไหม
แล้วก็เป็นคำเตือน โอ้ยแม่แอบดมมันก็หอมหอมอยู่นะโอเค
กลิ่น มิ้นท์เขาบอก
แล้วพี่หมิวมาอธิบายตัวเจ้าตัวสกุชชี่ตัวนี้เลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่นะคะ ตัวสกุชชี่ของเขาด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะตาเหมือนมีแบบ ตาขาวๆอยู่ข้างในวงตาด้วยนะ
แบบแบวใช่ไหม
ใช
แล้วก็จะมีเป็นเขาอ่ะเขาเรียกว่าเขาหรือครีบมันนะสักอย่างหนึ่ง
่ เขาค่ะเขาแล้วก็เป็นปลาวาฬที่มันเหมือนครึ่งยูนิคอร์นครึ่งปลาวาฬ
เป็นสีน้ำเงิน ก็คือเขาของมันจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นลายขาวเดี๋ยวแม่ให้เพื่อนๆดูก่อนพี่หมิวไม่ค่อยจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนี่หน้าของมันนะคะก็จะเป็นแบบแบ๊วๆนะดวงตาสีอะไรลูก
ดวงตาสีขาวสีน้ำเงินเนาะ
จุดขาวแล้วก็เป็นหน้ายิ้มอ้าวหงายท้องสิปากเป็นลายลาย
อ๋อ เอา ลายนี่รูปหัวใจ
หัวใจน่ารักมากแล้วก็ด้านหางปั๊บนี่
ออก
เจอหัวใจอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นหางลายอะไรพี่หมิว
ลายหัวใจ
ลายหัวใจนะคะเดี๋ยวพี่หมิวมาลองบีบเพื่อนๆได้ดูกัน ว่าความนุ่มกับความสโลว์มันจะเป็นยังไงบ้าง
คือเนื้อมันแน่นกว่าไอบูมอัน กว่าไอเพนกวินไอบูมนะ เพราะว่ามันแบบชิ้นใหญ่ด้วยแหละพี่ว่า
แล้วก็สโลว์มากด้วยนะตัวนี้เนาะ
คือไอบูม
มันสโลว์แบบแน่นๆอันนี้พี่หมิวชอบไหมตัวเนี้ย
สุดยอดอะชอบ หอมมากเพราะกลิ่นมันหอมเขียว
พี่หมิวเลือกเองเลยนะคะชิ้นนี้นะ
ที่จริงอะมันมีสีชมพูแต่พี่หมีอยากได้สีฟ้ามากกว่า
นี่แต่ตอนที่เราไปดูมันมีสีชมพูไหมอะ
มี
มีเหรอแล้วทำไมพี่หมิวไม่เอาล่ะลูก
พี่หมีอยากได้สีนี้สีนี้สีนี้ปลาวาฬลิลลี่ที่จริงอะมันเป็นสีชมพู
นี่ ปลาวาฬมันต้องเป็นสีถ้าตามหลักความจริงปลาวาฬต้องเป็นสีออกแนวฟ้าๆใช่ไหมพี่หมิวก็เลยเลือกมาอันนี้ก็นิ่มมากๆเลยนะคะแถมยังมีลายเส้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปถ่ายแบบละเอียดละเอียดให้เพื่อนๆได้ดูกันดีกว่าเนาะ
ใช่ ค่ะ
โอเคนั้นไปกันเลยค่ะบายไปเล
ไปกันเล ย เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆได้ชมความ slow ของสกุชชี่ปลาวาฬบิลลี่ไปแล้วก็นุ่มแล้วก็ slow มากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่ก็แอบเห็นนะว่ามัน slow แล้วมันก็นุ่มแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะคะ
ดีเลย
ก็ชิ้นนี้ก็อาจจะหายากแล้วเนาะตอนนี้เนาะเพราะของอาจจะไม่มีแล้วนะคะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบสกุชชี่ชิ้นไหนก็เก็บแต่พอควรนะคะก็คือชิ้นไหนชอบก็ซื้อมาเก็บสะสมไว้เพราะว่า
ใช่ค่ะ พี่หมิวก็เก็บแค่นี้นะคะเพราะว่าเขาไม่อยากจะเก็บเยอะ
ใช้ด้านหลังก็รกมากนะคะตอนนี้ของก็มากองรวมกันยังไม่ได้จัดเลยเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เหมียวกับพี่หมิวนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดติดตาม
พี่หมิว
น้องมุกนะคะซึ่งตอนนี้ก็หลับอยู่
ได้ที่ ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้หลับอยู่ด้วย
ค่ะ ใช่แล้วก็จะติดตามเราได้ที่ไหนบ้างลูก
ได้ที่ IG
YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มุก Channel กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายไปก่อนนะคะบ๊ายบายว้ายโอ๊ยเจ็บ
แมว <laughs> บายบาย